สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปของนิเคอิวีไอพีเช้าบ่ายนะคะ ของวันที่ 21 พฤษภาคม 65 เนาะ ตัวเด่นก็คือ 7 กับ 0 ตัวรองก็คือ 6 กับ 4 70 71 74 75 78 79 01 02 04 07 08 61 63 64 65 68 69 40 41 42 46 47 49 204 624 471 078 274 เนาะ 3 ตัว ต่อไปนิเคอิบ่าย ตัวเด่นก็ 7 กับ 1 0 กับ 4 นะ ตัวรอง ก็รูด 7 นะเนาะ 1 ก็ 1 13 14 15 16 17 19 01 04 05 06 07 09 40 41 42 43 45 49 041 149 413 570 กับ 375 เนาะ เน้นตัวเด่นเด้อ รูดเอาเนาะ ถ้าไม่งั้นก็รูดรวมนี่ 740 นี่ ถ้ามันมาตัวเดียวก็ดีสิเนาะ 7 ล่าง 7 บนอย่างนี้ 0 ล่าง 0 บนอย่างนี้เนาะ เหมือนของจีน สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ วันเสาร์เช้านี่ส่งได้แค่นิเคอิวีไอพีเช้ากับบ่ายแค่นั้นเอง ทำไม่ทันเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ พัก 1 วัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ พักผ่อนสักวันหนึ่งเนาะ